สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ สามสิบห้า นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงการให้คำแนะนำนะคะ ให้กำลังใจดีๆกับแอร์เสมอมานะคะ วันนี้เราจะมาทำเป็นคลิป Random กันดูหน่อยนะคะ ว่าแฟนเก่านะคะ รวมถึงคนคุยเก่าของคุณนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะ เขายังตามสอดส่องคุณอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทายใจกันหน่อยดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอแนะนำก่อนนะคะ ว่าการทำนายวันนี้เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ก็ขอให้ฟังแบบกึ่งๆคลายเครียดกึ่งๆบันเทิงก็แล้วกันเนอะเอาละมาดูตัวตนนะคะ ของคนที่คุณคิดถึงหน่อยนะคะ คนคนนั้นนะคะ เขาเป็นอย่างไรตัวตนของเขานะคะ เป็นคนเจ็ดไม้นะคะ เจ็ดไม้เท้า เป็นคนธาตุไฟนะคะ เด็กถือดาบเป็นคนธาตุลมนะคะ เป็น judgment นะคะ เป็นคนที่คุณเคยรู้สึกว่าเคยนะ เป็นอดีตนะคะ คุณเคยรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกผูกพันกับเขานะคะ มีความรู้สึกแบบผูกพันลึกซึ้งนะคะ เป็นรักฝังใจนะคะ อาจจะเป็นรักครั้งแรกของคุณก็ได้นะคะ เป็นรักครั้งเก่า เป็นคนที่คุณเคยรู้สึกดีกับเขามากๆนะคะ คุณอาจจะคบกับเขามาหลายปีก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกพบเจอแล้วแบบโอ้เขาเป็นคนที่ทำให้คุณแบบมีความสุขนะคะ เป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มนะคะทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณแบบเออสบายใจนะคะ อยู่ได้แบบว่าเออมีกำลังใจนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟหรือว่าเป็นคนเอ่อธาตุลมอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ คนธาตุไฟได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ ธนูนะคะ ธาตุลมก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุน ตุล กุมนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะ แล้วนอกจากนี้จะเป็นผู้ที่อ่ะมาสองใบนะคะ เป็นผู้ที่เกิดในวันพฤหัสได้นะคะ รวมถึงคนที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ อันนี้ก็คือตัวตนของเขานะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่า หรือว่าคนคุยเก่าอ่ะเป็นคนเป็นชาวราศีพิจิกได้อีกหนึ่งใบนะคะ แล้วทีนี้ตอนนี้นะคะ เขามาสอดส่องคุณไหมนะคะ มาแอบสอดส่องดูโซเชียลนะคะะมาดู Facebook นะคะ มาคอยดู Instagram ของคุณหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะ สองไม้เท้านะคะ ใบแรกสองไม้เท้า ต่อมาสิบเหรียญ นะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญจากหน้าไพ่เนี่ยเขาไม่ได้มานะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยเขาน่าจะคิดถึงกำลังทำงานอยู่นะคะ หรือว่าอยู่กับครอบครัวนะคะ คิดเรื่องของการงาน คิดเรื่องการเงินนะคะ คิดเรื่องของการลงทุนมากกว่านะคะ แต่ว่าจากหน้าไพ่เนี่ยก็ไม่ได้บอกนะว่าเขามีคนอื่นไหมเขายังเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังนะไพ่ไม่ได้บอกอย่างนั้นนะคะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเขาพักนะคะเขาอาจจะ หยุดพักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อาจจะแบบเป็นช่วงที่แบบเหินห่างกันไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะแบบมีคนใหม่ขนาดนั้นนะคะ เขาอาจจะโฟกัสเรื่องของการทำงานนะคะ การหาเงินนะคะ การสร้างความมั่นคงให้ชีวิตมากกว่านะคะ ในช่วงนี้ก็ได้อะเดี๋ยวขอเปิดเพิ่มอีกสักใบนะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม สองถ้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้ามาสอดส่องโซเชียลของคุณก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่เสมอนะคะ เป็นสองถ้วยนะคะ เขายังคิดถึงวันเก่าๆนะคะ ก็คือว่าเออเขาก็ไม่ได้แบบโกรธคุณไม่ได้เกลียดคุณนะคะ ไม่ได้มีอคติไม่ได้มีความรู้สึกเชิงลบกับคุณนะคะเอ่อถ้าถามว่าความรู้สึกลึกๆของเขาอะที่มีต่อคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ก็คือเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่นะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยเป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่ดีต่อใจนะคะ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอย support กันนะคะ เป็นคนที่เคยมีวันเวลาดีๆร่วมกันนะคะ แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ มันถึงทางตัน มันไปต่อด้วยกันไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็ยังเป็นความทรงจำที่สวยงามนะคะ ยังเป็นความทรงจำที่ดีของเขาเสมอนะคะ เวลาเขาคิดถึงคุณเขาก็จะคิดถึงวันเวลาที่แบบเออเคยทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ คุณอาจจะเคยเดินทางไปไหนมาไหนกับเขา เช่นไปดูหนังนะคะ ไปฟังเพลง ไปเที่ยวตามต่างจังหวัด อ่า หรือว่าอาจจะเคยเล่นเกมด้วยกัน เคยหัวเราะด้วยกันนะคะ ดูซีรีส์ หรือว่าดูอะไรแบบตลกตลกด้วยกัน เลี้ยงแมวด้วยกัน ทำกับข้าวด้วยกัน ไอ้นั่นไอ้นี่นะคะ ก็คือว่าเขาคือเขาคิดถึงกิจกรรมนะคะ หรือว่าเวลาช่วงเวลาที่เขาเคยอยู่กับคุณก็จริงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาก็ไม่ได้มาสอดส่องโซเชียลของคุณนะคะ เขาก็โฟกัสในเรื่องของการทำงานของเขาไปค่ะ เอาละนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆในคลิปครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อนๆลองฟังดูนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ว่าตรงไม่ตรงยังไงนะคะ หรือว่าชอบคลิปแบบนี้ไม่ชอบแบบไหนยังไงนะคะ ก็ฝากบอกแอร์หน่อย แอร์จะได้นำไปปรับปรุงนำไปพัฒนาเพิ่มเติมให้ดี แล้วก็ให้ถูกใจเพื่อนๆมากขึ้นต่อไปค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ